อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลลอฮุมมะรฮัมชุฮะดาอัลฟะลสตีนียีนฟีฆะซะฮ์ วัชฟิจัรฮาฮุมบิอัสรออิลวักติลมุมกินอามีนยาร็อบบะลอาลามีน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบ นะที่ผม เริ่มอ่าน นะตั้งแต่ อี พี ที่เก้าที่ผ่านมา ได้อ่านคู่มือหลักกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดก นะโดยที่ผมบอกแล้ว เมื่อครั้งก่อนว่าการที่ผมได้มาอ่านเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่านแบบสอนเหมือนโต๊ะครู แต่ว่า นะผมพยายามที่จะ แก้ปัญหาให้ ฮะ พบปัญหายังไง นะก็ ช่วย ชี้ช่องทางให้กับ น้องๆ หรือพ่อแม่พี่น้อง นะที่ว่าจะแก้ยังไงในเมื่อเปิดเอ่อในเมื่อเกิดปัญหา อย่างเช่น เมื่อ อี พี ที่ผ่านมา ผมได้คุยเรื่องวากาฟ นะวากาฟนี่ นะวากาฟแบบซุรียสมมตินะ ก็คือวากาฟแบบให้กับลูกหลานนะ ที่ผม ยกตัวอย่างเช่น คุณปู่เนี่ย ได้วากาฟต้นทุเรียนให้กับหลานๆแต่ว่า พอไอ้หลานเนี่ยมีการแบ่งนะมีการแบ่งที่ดินแล้ว นะ เขาไม่ให้อะทุเรียนที่ที่คุณปู่วากาฟให้เนี่ยอ่าช่องทางในการที่ หลานๆที่ไม่ได้รับ ส่วนแบ่งนั้นไป ฟ้องที่ศาล นะฟ้องก็เหมือนที่ผมบอกแหละมีสองช่องทางสองวิธีอย่างแรกเลยก็คือไม่ต้องใช้ทนายคือไปขอให้ ศาลนั้น ช่วยไกล่เกลี่ยให้ นะช่วยไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามมาตรายี่สิบ ตรี นะนะของ ประมวลวิธีพิจารณาความแพ่ง นะนี่แหละ อ่า แล้ว ถ้าสมมติว่า อ่ะศาล ได้ไกล่เกลี่ยสำเร็จก็อัลฮัมดุลิลละห์ทางศาลก็จะเขียนสัญญาไว้แต่ถ้าสมมติว่า ศาลไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จก็ ถ้าสมมติว่าพวกท่านจะดำเนินการต่อไปก็คือต้องต้องฟ้องแหละที่นี่ นะต้องใช้ทนาย อ่านี่แหละวิธีการ แล้ว ผมก็หลังจากนั้น อ่าผมก็จะมาอ่าน นะเรื่อง ต่อมานะซึ่งเป็นเรื่องอะไรล่ะ ฮะไอ เรื่อง สมรสนะไอเรื่องเรื่องครอบครัว นะเรื่องครอบครัว เพราะว่า เหมือนที่ผมเคยบอกนั่นแหละว่าการที่จะใช้กฎหมายอิสลามในประเทศไทยนี่นะ ก็คือสองเรื่อง แค่นั้นเองนั่นก็คือหนึ่งเรื่องครอบครัวสองเรื่องมรดก ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัว ใช้ได้นะที่ศาลใช้ได้โดยที่ดะโต๊ะยุติธรรมเป็นผู้ตัดสินชี้ขาด นะครับ แล้วในเมื่อมีการใช้เรื่องครอบครัว ในคู่มือนี้เนี่ย ในเรื่องครอบครัวเนี่ย นะตาม บับหนึ่ง เรื่องครอบครัว นะลักษณะหนึ่งการสมรสนี่ นะผม จะไม่อ่านแบบเหมือนโต๊ะครูแหละการสมรสคืออะไรยังไงผมไม่บอกอะนะผมผมไม่อธิบายตรงนั้นน่ะ นะเพราะว่าผมถือว่า ท่านได้ รับฟังแล้วคำอธิบายจากทุกโต๊ะครูก็ดีหรือจากการอบรม นะตอนที่จะแต่งงานเนี่ยนะที่ผมคิดว่าทุกๆสำนักงานคณะกรรมการอิสลามนั่นแหละนะในทุกจังหวัดนั่นแหละนะต้องมีการอบรม นะให้กับบ่าวสาวที่จะ มี คู่ นะครับ เพราะฉะนั้น เขาบอกว่า ฝ่ายสามี มีหน้าที่ต่อภรรยาหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ย แล้วก็เช่นเดียวกันนะของภรรยาก็ ต้องทำตามกับสามี อ่า แต่ว่า ไอในในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยานี่นะ ผมจะ บอกว่า หน้าที่ของภรรยา นะ ในเมื่อเขาได้ อากาศแล้ว นะสามีได้อากาศรับภรรยาเป็นภรรยาแล้ว นะฝ่ายภรรยาเนี่ย หาก คือมีมี อะไรมีสรีระที่ดี ก็คือสามารถที่จะ หลับนอนกับสามีนี่นะ เขาก็ต้องไปมอบตัว นะมอบตัวกับสามี นะเพราะอะไรเพราะว่าสามีก็ได้ จ่ายสินสอดไว้แล้ว นะเขาก็เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้อง มอบตัวแก่สามี อ่า แล้วก็ กรณีที่ เช่นเดียวกัน นะมอบตัวต่อสามีแล้ว เป็นหน้าที่ของภรรยาด้วยว่า ภรรยาเนี่ย ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของสามี ในสิ่งที่ถูกต้องหรือในสิ่งที่ ถูกกฎหมาย นะถ้าในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ย ก็ไม่ต้องตาม นะครับ แล้วก็ ภรรยาก็จะต้องเคารพต่อสามีแล้วก็ครอบครัวของสามีคือพ่อแม่ของสามีด้วย นะเคารพต่อสามียังไงล่ะ ก็คือถ้าจะออกไปไหนเนี่ย เนี่ยจะทำจะทำอะไรเนี่ยต้องบอกสามีด้วย นะเขาจะมีข้อยกเว้นแหละสมมติว่าเอา มีเหตุฉุกเฉินอ่านี่ไม่บอกก็ไม่เป็นไรเป็นการข้อยกเว้นหรือป่วยขนาดหนักเนี่ยอ่าไม่ต้องบอกก็ได้แต่คือในกรณีปกติเนี่ยต้องบอกเขา นะต้องบอกเขา หรือ เป็นหน้าที่เหมือนกันของภรรยาที่จะ ที่จะต้องทำต่อสามีก็คือ ไม่กระทำการในสิ่งใดๆที่ ทำให้ สามีนั้นเดือดร้อน ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ นะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องเปิดหน้า ให้สามีดูหน้าด้วย นะไม่ใช่ว่าปิดตลอดอ่าไม่ได้นะไม่ได้ อ่านี่แหละ แต่ ถ้าสมมติ นะสมมติว่าภรรยานี่ ไม่ปฏิบัติตามในสิ่งที่ เมื่อกี้ นะ ไอ้ฝ่ายสามีเนี่ยจะทำยังไง ในอิสลามเราเนี่ย บอกไว้ นะบอกฮุกกลมไว้ บอกมาตรการลงโทษไว้ ยังไงล่ะ นะ ก็แน่นอนที่สุดเลยครับ เมื่อกี้ผมบอกฝ่ายภรรยาใช่ไหมล่ะ ก็ฝ่ายสามีก็มี นะที่จะต้องทำต่อต่อภรรยาเขา น่ะอย่างเช่น ต้อง อุปการะเลี้ยงดูภรรยา นะ ว่า เขาอะ กินอะไรบ้าง แต่งตัวอย่างอย่างไรบ้าง เนี่ยจะต้องให้การความเป็นอยู่ที่ดีอะไรก็คือต่างฝ่ายต่าง มีหน้าที่ซึ่งกันและกัน อ่าตรงนี้แหละผมผมคิดว่าโต๊ะครูนี่ได้เล่าไว้แล้ว นะแต่ ผมจะเอาตรงที่ว่า ต่างฝ่ายนั้น ไม่ได้ปฏิบัติกัน นะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ มีปัญหา คือผมจะไม่พูดเรื่องที่ว่าอ๋อถ้ามึงไม่ทำอย่างนี้นะมึง บาปนะไอ้นี้แน่นอนอยู่แล้วมันบาปแต่ว่าผมจะพูดถึงมาตรการในทางตุลาการน่ะในทางศาลมันจะทำยังไงอ่ะในทางตุลาการน่ะ นะที่จะลงโทษในดุนยาเนี่ย จะต้องทำยังไงอ่าผมจะเอาตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ในทางดุนยาเอาฝ่ายที่ภรรยานี่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ก่อน นะ ก็ ฝ่ายสามีเนี่ยจะต้องปฏิบัติก็คือ หนึ่ง ต้องตักเตือน นะตักเตือนภรรยา เฮ้ยมึงอย่าทำนะแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะอ่านั่นนะ ถ้าภรรยาไม่ ไม่ไม่เชื่อฟัง นะ ตักเตือนแล้วอะไรแล้ว ทางสามีนี่ จะต้องไม่พูดกับภรรยาภายในสามวัน <laughs> นะ ไม่พูด หรือ ไม่หลับนอน ไม่นอนอ่ะ นะทำให้ นะภรรยานี่ รู้สึกนะ คือไม่นอนในเตียงเดียวกันนี่ นะ อ่าไม่ตักเตือนแล้ว เออเออตักเตือนไว้แล้วไม่เชื่อ ไม่พูดแล้วก็ไม่เชื่อแล้วก็ ไม่นอนในในเตียงเดียวกัน นะสักสิบวัน นะถ้า ถ้าไม่เชื่อฟังอีกก็ ก็เอาอีกอะไรล่ะ ก็คือ เขาให้ ตีสั่งสอน นะไม่ใช่ว่าตีที่หน้าตีแบบ ช้ำ ไม่ได้นะตีแบบให้รู้สึกนิดๆแค่นั้นเอง นี่คือวิธีการ นะที่จะต้อง ลงโทษกับภรรยาที่ ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ นี้แหละครับ อ่าเพราะว่าถ้าสมมติว่า ภรรยาไม่ปฏิบัติตามหน้าที่เนี่ย ทางชาระเราเขาเรียกว่าภรรยานั้นนูชูซ อ่านูชูซอะไรคือนูชูซ ในชาระนี่เขาบอกว่านูชูซคือ هو امتناع المرأة من أداء حق الزوج أو عصيانه أو إساءة العشرة فيه อุชรติมะอะฮู นะ นูชูซคือ การที่ ผู้หญิงนั้นไม่ได้ทำก็คือภรรยานั้น ไม่ได้ทำ ทำอะไรอ่ะในการดำเนิน หน้าที่ ในการทำหน้าที่ ต่อสามี หรือ ไอเซียนี่ หรือก่อการ กบฏ คือไม่เชื่อฟังอ่ะ นะไม่เชื่อฟังสามีอ่ะ นะ เอาอิซาอะติลอุชรติมะอะฮู หรือ ให้ คือ ไอ้ก้าวร้าวอ่ะ ต่อครอบครัวของของสามีอ่ะ คือ ไม่ไม่เชื่อฟังแล้วก็ก้าวร้าวด้วยอ่ะ นะแบบนี้ นี่คือนูชูสนะคำว่านูชูส นูชูสนี่ ในอิสลาม ได้บอกวิธีการที่จะ ใช้มาตรการต่อภริยาที่ นูชูสก็คือที่ไม่เชื่อฟัง หรือ คือเกิดการกบฏก่อการกบฏต่อสามี คือไม่เชื่อฟังอ่ะถ้าถ้าพูดถึงว่า เออเป็นการกบฏนี่มันหนักเกินไปใช่ไหมอ่ะก็คือไม่เชื่อฟังอ่ะ นะไม่เชื่อฟังต่อสามีนี่ มาตรการที่สามีจะต้องทำก็คือหนึ่งตักเตือน นะสอง ไม่พูด นะสามวัน สามไม่หลับนอนสิบวันแล้วก็หลังจากนั้นไม่เชื่ออีก ก็ให้ ตีสั่งสอน และแต่ว่าตีเนี่ยเขาบอกว่าให้ตีด้วยผ้าคือให้อย่าอย่าให้พกช้ำอ่านี่คือวิธีการ นะคือ ไอ้ครอบครัวคู่นี้เนี่ย คือไม่อยากที่จะแยกกันนะแต่ว่ามันแบบดื้อดื้อนะพูดง่ายๆแบบดื้อทางอิสลามนี่ นะบอกวิธีการถ้าภรรยานี่ดื้อ อ่า แต่ ไอ้นี้ผมว่าแก้ ไม่มีปัญหาเพราะว่าผู้ชายมันมันแข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะฝ่ายฝ่ายฝ่ายชนะอยู่แล้ว แต่จะพูดถึงตอนที่ ตรงกันข้าม นะตรงกันข้ามยังไงล่ะ ก็คือในกรณีที่ ภรรยานี่ดี นะภรรยานี่ดี ทำทุกอย่างปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างแต่ว่า ฝ่ายสามีเหลวไหล นะฝ่ายสามีแหละนะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะ จะทำยังไงอ่ะ นะเพราะว่าภรรยานี่จะไปตักเตือนสามีนี่บอกบอกนานๆก็ตะคอกไว้ <laughs> ภรรยาก็กลัวแล้วใช่ไหมหดแล้วนะเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ย นะทาง ฮุกกลมเราทางกฎหมายเราได้บอกวิธีการไว้ บอกยังไงล่ะครับ นะไม่ใช่ว่าถ้าคือบอกแล้วเพื่อจะแก้ปัญหานะเพื่อจะอยู่ด้วยกันอีกนะไม่ใช่ว่าจะแยกกันนะ นะคือฝ่ายฝ่ายภรรยานี่ก็ยังรักสามีอยู่ ใช่ไหมฝ่ายสามีก็รักภรรยาอยู่แต่ว่ามันเหลวไหลอ่ะ นะจะทำยังไง อ่ะที่นี่กฎหมายบอกว่า ฝ่ายภรรยานี่ สามารถที่จะไปร้องขอต่อศาล คือฝ่ายฝ่ายภรรยาเนี่ย สามารถที่จะ ใช้ช่องทางทางศาล นะโดยที่ว่าไปฟ้องที่ศาลไม่ใช่ฟ้องอ่ะนะไปไปร้องที่ศาล นะตามที่ผมเคยบอก เอ่อเมื่อ อี พี ที่แล้วว่า นะวิธีการที่ไปร้องต่อศาลเนี่ยมีสองวิธีหนึ่ง ก็คือ ไปร้องขอให้ศาลเนี่ยช่วยไกล่เกลี่ยให้ นะโดยอาศัย นะมาตรายี่สิบตรี ของ ประมวลกฎ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง นะก็คือเขาเรียกว่า ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง นะ ถ้าสมมติว่าอ่ะคุณไปบอกแล้วที่ที่ศาลศาลก็จะเรียกนะสามีของคุณจะถาม นะถามคุณว่าทำไมอ่ะคุณก็บอกไปแล้วพอสามีมาก็ก็จะบอกไป นะว่าเออภรรยาของคุณนะมาบอกว่าคุณเหลวไหลอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าถ้าสมมติว่าอ่ะสามียอมรับนู่นนี่นั่นนะนะก็จะมีการ เขียนให้ หรือ ทำข้อตกลงไว้ นะโดยที่ว่าศาลเนี่ยจะตั้ง คน นะดู นะคนตรวจดูนะตรวจสอบดูว่าเป็นยังไง อ่าจะตั้งเจ้าหน้าที่เลยนะ อ่าถึงขนาดนั้นเลยนะ อ่านี่แหละ ในกรณีที่ ฝ่ายฝ่ายสามีนี่เหลวไหล นะแล้วที่นี่เนี่ย นะผมบอกแล้วว่าการที่ พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี่นะ ก็เพื่อให้ครอบครัวหรือสามีภรรยานี้เนี่ยยังคงอยู่ไม่แตกแยก นะคือทางเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา นะใช่ไหมอ่ะจะแค่จะแก้ปัญหา ระหว่างระหว่างระหว่างสองฝ่าย อ่านี่แหละ นะแล้วแล้วเอออีกอีกข้อหนึ่งอ่ะที่ที่สำหรับเอ่อของภรรยาเมื่อกี้นะของภรรยาที่ว่าภรรยานี่เป็นนูชูซนะภรรยาไม่ปฏิบัติหน้าที่อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือไม่ต้องให้เงิน อ่าแก่แก่ภรรยาคือสามีนี้ไม่ให้เงินอ่านี่คือมาตรการมาตรการหนึ่งเหมือนกัน อ่านี่แหละนะเพราะฉะนั้น ในกรณีที่ สามีหรือภรรยามีปัญหาถ้าสมมติว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้ นะคุณก็ใช้ ช่องทางทางศาล เพื่อช่วยแก้ปัญหาให้ แล้วแน่นอนที่สุดอะครับพอไปที่ศาลเนี่ย หลักการก็คือจะต้องใช้ กฎหมายอิสลามนั่นแหละ นะใช้กฎหมายอิสลามแล้วก็จะมีมาตรการต่างๆที่บังคับได้ อ่านั่นแหละที่ผมบอกว่าที่สนับสนุนให้ท่านไปที่ศาลเนี่ยเพื่อที่จะ ให้มีการบังคับได้ นะถ้าไปที่อื่นนี่ที่อื่นจะไปบังคับมันไม่ได้ไง นะเพราะว่านี่แหละที่ที่ผมบอกว่าการที่จะใช้มาตรการทางตุลาการเนี่ย เพื่อที่จะบังคับ ในโลกดุนยา นะส่วนอาคิเราะห์นี่ก็ว่าไป นะอาคิเราะห์เพราะว่าอาคิเราะห์นี่ก็คือ บาปยังไงบุญยังไงแค่นั้นเองแต่ว่าใน ในโลกนี้ นะเราจะแก้ปัญหายังไง ด้วยการบังคับใช้แน่นอนที่สุดแหละต้องใช้ช่องทางของตุลาการก็คือต้องใช้ของ โต๊ะกอดีนะการชี้ขาดของโต๊ะกอดีก็คือใช้กฎหมายอิสลามซึ่ง นะทางราชการไทยเนี่ย ได้ ให้มีการใช้บังคับ นี่แหละ นะส่วนในอนาคตหรือในใน อี พี ต่อไปเนี่ยนะผมก็จะไล่ไปอ่านแต่เหมือนที่ผมบอกกันนั่นแหละ นะการที่ ผมจะมาเล่าจะมาบอกนี่ไม่ไม่ใช่ว่าในเชิง ที่โต๊ะครูสอนหนังสือไม่ใช่นะผมพยายามที่จะเอาว่าอ่ะตรงไหนมีปัญหาแล้วจะแก้ยังไง นะตรงนั้นเอง นะอ่าท้ายนี้ผม ก็ขอ อ่าจบด้วยคำว่า วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์